อ๋อ นี่ไง วิธีการปั่นไฟไอ้บ้าน้องหยิกคือคนไปวิ่งนะครับอ๋อน้องหยิกจะเป็นคนไปวิ่งเพื่อสร้างพลังงานนะครับ โอ้ยฉันวิ่งทุกวันอยู่แล้วคุณฉัน เฮ้ยดูดิน้องหยิกวิ่งใหญ่เลย เอาละน้องหยิก จงผลิตไฟฟ้าให้นี่อ๋อนี่ไงครับแบตเตอรี่มันค่อยๆชาร์จขึ้นมาเรื่อยๆน้องๆดูดิ นี่ฮะอ๋อปวดขี้นะครับดูนะครับ และแล้วครับน้องก็มาใส่ครับและไปขี้คนแรกครับอีปริกเรียบร้อยฮะ อีปริกขี้แล้วนะ <laughs> สบายใจแล้วฉัน นะครับโอ้โล่งเลยครับอีปิกนะครับ สบายนะครับอีปิกนะ สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ pjibgamer นั่นเองครับผมกับวันนี้ฮะ Oxygen Not Included เนี่ย ออกซิเจนไม่ได้รวมอยู่ในลมหายใจของคุณอีกต่อไปและคุณจะหายใจยังไงวะเนี่ยเอานะครับเกมนี้นะก็เป็นเกมที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นะพี่จิ๊บไม่แน่ใจว่ามีในมือถือหรือเปล่านะครับแปลไทยเพื่อเพื่อนชาวไทยนะเวอร์ชั่น 0.1 นะครับเป็นภาษาไทยนะครับ นะครับมี mod ด้วยนะใครอยากลองไปโหลด mod อะไรมันก็โหลดมานะครับผม มี Steam Workshop นะคนก็มาทำ mod ไว้เยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าพี่จิ๊บจะเล่นแบบธรรมดาธรรมดาให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นการรีวิวก่อนนะครับว่าเจ้าหมอนี่นะครับ ไอ้น่าแน่ มันจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเล่นใหม่เลยแล้วกันนะ โอเค มันจะไปเล่นแบบ2อย่างนะครับก็คือ อันนี้โลกโหดร้ายนะครับถ้าพลาดพลั้ง แม้แต่ก้าวเดียวอาจนำพาอาณานิคมของคุณสู่หายนะได้และกังวลนะครับบอกว่าเมื่อความหายนะมาเยือนรับรองว่ามาแน่นะครับจงสูดหายใจลึกๆและตั้งสติคุณมีเวลาเหลือเฟือนะครับเอาแบบชิลแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่าถ้าเล่นแบบว่าโหดนี่ก็คือแบบหายใจไม่ออกตายห่านะครับเอาละตอนนี้รายละเอียดที่หมายก็คือพิกัดนี่ SNDSTA อะไรก็ไม่รู้นะนี่ครับเป็นดวงดาวเนี่ย ดวงดาวเป้าหมายที่เราเลือกก็คือเจ้าตัวนี้นะชื่อกับชื่อดาวหลักก็คือดาวเทอร่าดินแดนที่เหมาะแก่การตั้งถิ่นฐานมีทรัพยากรหลากหลายนะฮะนี่โอกาสรอดในอุดมคติฉันจะต้องรอดได้อยู่ดาวนี้ได้นะครับความพิเศษของดวงดาวนี้ก็คือดวงดาวมีเสถียรภาพนะนี่เสถียรและไม่มีลักษณะทางภูมิศาสตร์พิเศษนะครับเป็นดวงดาวที่แบบว่าโอเคนะนี่ทำไมไม่แปลให้ล่ะครับ3คนแรกเนี่ย คนที่1ชื่อ มิม่านะครับ หน้าตาก็ สุ่มใหม่ด้วยวะ การวิจัยเนี่ยเขาชอบงานวิทยาศาสตร์นะ ความชอบนะการวิจัยนะครับบวกวิทยาศาสตร์3การเพาะปลูกบวกการเกษตร5นะครับ เป็นนักตกแต่งภายในนะ สร้างสรรค์นะครับ ถ้ามีความเครียดนะไอ้นี่ชอบอ้วกนะครับอ้วกแตกอ้วกแตนนะครับ <laughs> อะไรไม่เนี่ยอารมณ์สุขสันต์นะ super progressive ก็คือแบบว่าสนุกสนานเมานะครับ <laughs> สนุกสนานเมาวะเท่ามีมาไม่กล้ามองหัวเข่าคนอื่นอะไรวะเนี่ยปรัชญาเหรอ <laughs> เอาละแฟรงกินเนี่ยครับคนที่สองนะแฟรงกินนะ คนนี้เนี่ยชอบความแข็งแกร่งนะครับดูแลฐานนะมีความแข็งแกร่งบวก10นะครับIn trend โดยกำเนิดนะ <laughs> นี่เป็นคนที่แบบว่า hyper in trend นะฮะ นี่ขุดเจาะลดลงจากปกตินี่คือความห่วยของเขานะอันนี้คือความดีนะตกแต่งเพิ่มจากปกตินะ ถ้าเครียดนี่คือทำลายข้าวของเลยนะครับแล้วก็อารมณ์สุขสันต์ก็คือนักวิ่งเปล่งประกายนะแฟรงกี้มีปรัชญาก็คือฟูงกี้ภูมิใจกับขนคิ้วที่หนาของตนเองมากกว่าสิ่งใดสุดยอดเลยนะครับ คนสุดท้ายนะนิสเบตนะครับชื่ออ่านยากเปลี่ยนชื่อครับ นางนี่น่าจะชื่อว่าอีปริกนะครับอีปริก <laughs> ชื่ออีปริกแล้วกันนะแฟรงกี้แฟรงกี้นี่คือบัวขาวเลยนะครับที่ตั้งชื่อเป็นบัวขาวนะ คนนี้น่าจะชื่ออะไรดีวะ น้องหยิกแล้วกันครับ หัวมันหยิกนะ <laughs> อีปริกอีปริกนี่มือซอยใหญ่เลยครับเป็นนักขุดนะเนี่ยโอ้โหขุดเจาะ 5% นะครับความบวก125 25% ในการขุดเจาะนะครับแล้วมีความสร้างสรรค์ในการสร้างสรรค์นะนี่ก็จะทำแบบอะไรให้มันเท่ๆขึ้นได้นะเราจะไม่เปลี่ยนเนี่ยพี่จิ๊บไม่สุ่มใหม่นะ อารมณ์เครียดก็คือเขาลายข้าวของช่วยกันทำลายนะครับ นิสัยนะ อีปลิกนะครับชื่อเปลี่ยนชื่อนะชอบทุบหลังคนอื่นเพื่อแสดงความรัก ทุกคนต่างไม่กล้าบอกตามตรงนะว่ามันเจ็บนะอีบ้ามาอันนี้ทำไมล่ะนะครับ ตั้งชื่อดาวว่าซูเปอร์โนวาอะไรวะเนี่ย ซูเปอร์โนวาดุปทรหดนั่นแหละครับออกลุยไปเลยดวงดาวมันก็ชื่อเท่ดีเหมือนกันนะ มาแล้วครับอ๋อฉันถูกสั่งมาที่นี่เตรียมตัว
ฉันได้ตื่นขึ้นมาณที่หมายแต่ความพยายามในการสร้างอาณานิคมของฉันดันต้อง พบอุปสรรคไปแล้ว ฉันควรจะลงจอดตรงพื้นของผิวดาว แต่กลายเป็นว่ามันมาติดอยู่ใต้ดินลึกหลายไมล์แทน แม้ว่าสถานการณ์จะไม่เอื้ออำนวย แต่มันไม่มีทางเลือกอื่น ฉันคงต้องตั้งอาณานิคมที่นี่ให้ได้ก่อนแล้วคิดหาทางออกจากที่นี่
โอ้นี่มัน ความโหดร้ายของดวงดาวไอ้บ้าทำไมฉันมาอยู่ข้างล่างเนี่ยโอ้โหดูครับเมนูมันเยอะมากเลยนะ อ๋อนี่ไงกด G ก็คือการขุด ครับเราจะขุดไปนะ เอาละพอแกช่วยกันขุดตรงนี้ สองคน น้องบัวขาว อีปลิกอีปลิกทำไม่ทำงานอีปลิกไปขุดทางนี้ไป นะครับนี่ อีปลิกโอ้โหแล้วก็ขุดได้หินทรายมานะนี่ไง ขุดไปเรื่อยๆฮะ ตรงนี้จะเป็นแร่ทองแดงครับ นี่นะ ขุดเข้าไป ทางนี้ยังมีออกซิเจนอยู่ เกมนี้ก็คือว่าเราก็ต้องขยายอาณานิคมนะครับ โดยที่แต่ละที่เนี่ยมันก็จะมีออกซิเจนน้อยออกซิเจนมากนะ การเคลื่อนที่ของดูฟคืออะไรวะ กระโดด อ๋อ มีการอธิบายด้วยนะครับ นี่ วิธีการอธิบาย ทิปการเคลื่อนที่ของดูฟ ก็คือฉันไม่สามารถกระโดดได้2ช่องแบบนี้ โอ้ฉันโดดไม่ได้นะจ๊ะ แต่ถ้าแบบนี้ โอเค ฉันกระโดดได้ ว้าว สุดยอด อ้าว ขึ้นไป3แบบนี้ไม่ได้ ฉันทำแบบนี้ไม่ได้ แต่ถ้า2แล้วก็เอามือกระโดดเกาะแล้วก็โดดขึ้นไปแล้วไอ้ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ my god เฮ้ย อะไรวะเนี่ย1 2เอาหัวผ่านได้ โอเค เอาแล้วเฮ้ย นี่อะไรวะเนี่ย1อันนะผ่านไม่ได้นะครับ คลานไม่เป็นนะฉันอยากได้ อยากได้ เอ้ย ตัวใหม่มาข้างหลังฮะ อ๋อ โอเค อันนี้เป็นพื้นฐานนะจ๊ะ เอาละ โอเค ตอนนี้ทั้ง3คนก็ได้มาอยู่ที่เมืองแล้วเราจะเริ่มสร้างแล้วนะ ยังไม่ได้สร้างอุปกรณ์ออกซิเจนนะฮะ เครื่องออกซิเจน diffusion and oxygen diffusion ใช้สร้างออกซิเจน โดยใช้สาหร่ายจำนวนมาก หยุดทำงานเมื่อมีความดันโดยรอบที่มีค่าสูงเกินไป ตอนนี้ออกซิเจนเราก็ยังหายใจได้นะ แต่ว่าเราจะสร้างนะ นี่ฮะ ห้องนี้ไม่มีออกซิเจนนะ เห็นไหมฮะ สีแดงคือการที่เราไม่มีออกซิเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอามาใส่ที่ห้องนี้นะ อะไรวะเนี่ย ออกซิเจนหมด อ้าวหายใจไม่ออกขอให้ไปหายใจ <laughs> บัวขาวต่อพวก เอาแล้วฉันก็หายใจแล้วฉันมาทำต่อบัวขาว เรียบร้อยฮะ เอาเลยครับ แต่ว่าไม่ได้ต่อสายไฟชิบหายแล้วฮะ เรากำลังสร้างเครื่องออกซิเจนนะฮะ เอาแล้วช่วยกันขุดตรงนี้หน่อยนะ ตรงนี้เหมือนจะมีออกซิเจนอยู่แล้วเนี่ย ออกซิไลท์นะครับ หินทรายนะ โอเค เราจะสร้างออกซิเจนตรงนั้น โอ้โห เราสามารถสร้างอาหารได้ครับ วิธีการขุดเจาะทรัพยากรนะ ลองไปดูสิครับว่าทำยังไงนะ กด G ในการขุดนั่นเอง การขุดทรัพยากร ไม่ดูนี่สิ ฉันจะต้องการสิ่งที่ไปทำเครื่องออกซิเจน อ๋อ เราต้องขุดไปทำทรัพยากรใช่ไหม นี่นะ เป็นไง แจ๋วไหมดูดไป แล้วมาสร้างแบบนี้ โอเค เป็นเครื่องจักร แล้วเราก็จะสามารถสร้างได้นั่นเอง เป็นไง ไปขุดมาอีก โอเค เดี๋ยวฉันขุดให้ นี่ ก้อนดิน ดินปลวก เรียบร้อยฮะ ก็จะสร้างเครื่องออกซิเจนได้ เฮ้ย ไอ้บ้า อย่าขุดเยอะ อย่า ไอ้บ้า มันเกินไปแล้ว บอกแล้วไง ว่าให้เบาๆ น้ำรั่วใส่หัวเลยฮะ <laughs> เอาละ โอเค ตอนนี้เรากำลังสร้างอยู่นะ บัวขาว อีปลิก น้องหยิกนะครับ อุ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไอตัวนี้มันตัวอะไร อ้าว เฮ้ย อะไรวะ มันต้องการไฟฟ้า เฮ้ย ไฟฟ้า เครื่องปั่นไฟว่างงานไม่มีเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เฮ้ย เครื่องกำเนิดไฟฟ้าอยู่ไหนวะ เอาวะ ยังไม่ได้สร้างส้วม โอเคครับ เราต้องมาสร้างส้วมหลุมก่อนนะ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าไม่มีส้วมแล้วจะขี้ยังไงวะ มาขี้ตรงนี้นะ นี่คือส้วมหลุมนะจ๊ะ อ๋อ นี่ไง วิธีการปั่นไฟไอ้บ้าน้องหยิกคือคนไปวิ่งนะครับอ๋อน้องหยิกจะเป็นคนไปวิ่งเพื่อสร้างพลังงานนะครับ โอ้ยฉันวิ่งทุกวันอยู่แล้วคุณฉัน เฮ้ยดูดิน้องหยิกวิ่งใหญ่เลย เอาละน้องหยิก จงผลิตไฟฟ้าให้นี่อ๋อนี่ไงครับแบตเตอรี่มันค่อยๆชาร์จขึ้นมาเรื่อยๆน้องๆดูดิ นี่ฮะ นี่ โอ้นี่ฮะ ยังขาดอาหารว่ะเราต้องสร้างนะครับ micro mixer นะ ไม่ใช่ micro mixer micro masher นะอุปกรณ์ผลิตอาหารคุณภาพต่ำนะครับหาอาหารตามเป็น อาหารทั่วไปนะ อุปกรณ์ผลิตอาหารคุณภาพต่ำโดยใช้วัตถุดิบที่หาได้ทั่วไปนะครับ เอาละพวกมันหลับพวกมันหลับ จังหวะนี้เราต้อง สร้างนี่นะครับ ปึ้งนี่นะ โอเคคิดว่า น่าจะเรียบร้อยนะ เอาละทุกคนตื่น โอ้โหอยากเข้าห้องน้ำครับแต่ละคนโอ้ห้องน้ำ ขาดทรัพยากรดินห้องน้ำก็ต้องใช้ดินด้วยนะน้องๆนะ ไหนวะอันนี้หินทราย อันนี้สาหร่าย อันไหนคือดินวะ หินทรายอุ้ย ห้องน้ำไม่มีดินขี้ไม่ได้ไม่มีอะไรจะมากบนะครับนี่ครับดิน โอ้โหเดี๋ยวปวดอื้อปวดอื้อแล้วฉันไม่ไหวแล้วฉันจะอื้อแตกนะครับ ไม่มีอื้อนะก็ไม่สามารถที่จะนี่ครับเอาดินไปใส่นะหยิบดิน200กิโลไปเร็วๆ อ๋อปวดขี้นะครับดูนะครับ และแล้วครับน้องก็มาใส่ครับและไปขี้คนแรกครับอีปิกเรียบร้อยฮะ อีปิกขี้แล้วนะ <laughs> สบายใจแล้วฉัน นะครับโอ้โล่งเลยครับอีปิกนะครับ สบายนะครับอีปิกนะ บันไดนะครับ เพื่อจะขึ้นไปขุดข้างบนแล้วเราจะขึ้นไปเอาน้ำตรงนี้นะ นี่นะ เอาละไปต่อโอ้โหอาหารเป็นพิษหาอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ โอ้โหขี้ครับขี้แต่ว่าไม่ล้างมือนะพวกนี้นะ น่าเกลียดมากไอเด็กพวกนี้ เฮ้ยแบตเตอรี่จะหมดแล้วไม่มีใครมาถีบจักรยานวะเนี่ย ระดับการชาร์จไฟ พวกแกต้องเพิ่มระดับการชาร์จไฟนะ คือไอ้พวกนี้ไม่ทำงานว่ะมัวแต่พูดเล่นกันนะ ไป เฮ้ยโอ้ครับถึงเวลานอนแล้วนะถึงว่ามันไม่ทำงานกันนะครับ เลิกงานกันแล้วนะ เช้าแล้วนะครับตอนนี้ การงานไม่ทำนะ อ๋อนี่ไงฮะเชื้อโรคนะครับนี่คือแหล่งอาหารเป็นพิษนะ เราจะดูนะครับอาหารเป็นพิษอยู่ตรงนี้นะครับสีเหลืองนะเราสามารถกดปุ่มดูได้นะครับ ฆ่าเชื้อโรค เมื่อมีเชื้อโรคเกิน10,000 ตัวนะ เชื้อโรคมี1 ล้านตัวนะครับเราก็ถ้าเราขี้เกียจเราก็ไม่ต้องรีบฆ่านะ เชื้อโรคนะครับ ต้องล้างมือนะน้องนี่กำลังทำที่ล้างมืออยู่นะ เอาละอีกนิดเดียวฮะ เราจะได้ที่ปั๊มน้ำแล้วนะ โอเคอีเปรก ตอนนี้เราต้องการน้ำนะครับ นี่เราต้องใส่ท่อน้ำลงไปนะ ปั๊มน้ำนะครับ นี่ฮะ อีเปรกจะทำปั๊มน้ำเดี๋ยวนี้แหละ โอเคครับ นี่เป็นท่อดูดน้ำนะครับเป็นท่อแบบเทคโนโลยีขั้นสูงนะเอาแล้วไม่ทำอ่ะ นี่ฮะในที่สุดนะเราก็ได้อ่างล้างมือนะครับผมฆ่าเชื้อโรคได้นะตอนนี้โอเคเวลาเข้าห้องน้ำแล้วต้องฆ่าเชื้อโรคด้วยนะน้องๆนะ นี่ครับไม่งั้นมันสกปรกแย่นะและแล้วตอนนี้เราได้ปั๊มน้ำนะครับผม อันนั้นแอนได้ปั๊มน้ำแล้วโว้ย โอเคตอนนี้เราได้น้ำนะครับ นี่ฮะ โอเค เป็นไงฮะ โลกยังกว้างนะโอ้โหเรายังต้องขุดและสำรวจกันไปเรื่อยๆนะครับการเดินทางของอีปริกนะครับน้องหยิกแล้วก็บัวขาวเพิ่งเริ่มขึ้นแค่นั้นนิดเดียวนะครับตอนนี้บัวขาวปวดหลังและกำลังหิวนะครับผม เอาละ โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็สามารถเลยนะครับตอนนี้มีคนที่จะเข้ามาอยู่ในอาณานิคมของเราใหม่แล้วนะ เราก็ต้องเลือกตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกพิมพ์เขียวนะครับเพื่อจะเอาคนเข้ามานะครับว่าเราต้องการอะไรนะครับจะต้องการทรายก็ได้จะเป็นคนก็ได้นะเจ้านี่ดีกว่านะพี่จิ๊บจะเปลี่ยนเป็น ตัวนี้จะเป็นพี่จิ๊บนะครับพี่จิ๊บเองครับ ดูซิว่า มีความสร้างสรรค์นะว่องไวและพลังจักรกลนะ พิมพ์ มาเลยหมอนี่ ฉันมาแล้วโอ้พี่จิ๊บมาแล้วครับหัวหยิกหัวหยอยมาแล้วครับ ในที่สุดพี่จิ๊บก็ได้มาถึงดาวดวงนี้แล้วและฉันจะต้องพัฒนาต่อไป เอาละ ฉันหวังว่าจะขึ้นไปข้างบนนี้ได้ โอเคครับคลิปนี้ในเมื่อพี่จิ๊บมาถึงเมืองนี้แล้วเดี๋ยวพี่จิ๊บจะพัฒนาและจะเป็นนายกของเมืองนี้นะครับผม <laughs> เอาละเกมนี้นะครับก็ต้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเกม Oxygen Not Included นะครับนี่ครับ Oxygen Not Included นะก็จะเป็นเกมที่พัฒนานะครับ และพัฒนาอาณานิคมนะครับการสร้างอาณานิคมใหม่ๆนะครับเกมนี้นะครับใครชอบนะเป็นเกมที่เป็นม็อดเป็นภาษาไทยด้วยนะครับก็สามารถมาเล่นได้นะเราจะขยายอาณานิคมนะครับสร้างและไป เดินทางไปในอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดวงดาวแห่งนี้นะครับเพื่อจะพัฒนาไปอีกได้อีกเยอะเลยนะครับดูดิครับมันกว้างมากเลยน้องๆดูดิ มีทั้งลมทั้งดินทั้งน้ำครับลงไปข้างล่างอีกนะที่มืดๆที่เรามองไม่เห็นนะครับไม่รู้จะมีตัวอะไรอีกนะผู้มีออฟฟิศอยู่ข้างบนนี้ด้วยว่ะ นะครับมีกุญแจล็อกด้วยนะ มันมีเรื่องราวให้เราศึกษาเยอะนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง pjibgamer แล้วก็เกม Oxygen Not Included ด้วยนะครับผม วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวมาติดตามบัวขาวพี่จิ๊บแล้วก็อีปลิกอีหยิกนะครับน้องหยิกกับอีปลิกด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ